เด็กๆรู้ว่าพี่มด อย่าดึงคิตตี้พี่มดบอกว่า
อืม นั่งดีๆคิตตี้
ไม่ต้องซื้อลูกอมแบบนี้มานะเด็กๆพี่มดว่า เด็กๆกินแล้วฟันจะผุเราสิเป็นแม่งเห็นบอ
เห็นบอกเห็นบอกอะไรกินกาแฟ
มันจะเป็นนั่นหากินค่ะ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งสวยๆมีนาถอยมาหาเพื่อนหน่อยมีนา
กาแฟก็ไม่ให้กินเป็นเด็กไม่ต้องกินกาแฟลูกอมกาแฟก็ไม่ต้องกินนะคะ
ตั้งใจเรียนนะคะ
เห็นไหมพี่มดบอกว่าห้ามซื้อมาใครซื้อมาไหมวันนี้มีคนซื้อมาไหม
ไม่ถือ
ไม่ต้องซื้อนะคะให้ซื้อขนมห่อละห้าบาทก็พอลูกอมหมากฝรั่งไม่ต้องซื้อมา
กิน
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตก็ไม่ต้องซื้อมามันจะทำให้ฟันผุช็อกโกแลตมีรสหวานแล้วมันก็เปื้อนเสื้อผ้าลูกน้ำ เดี๋ยวแม่ก็พอกันสิว่า เสื้อคือเปื้อนแท้ไปให้กินยังมา แม่กินตกอยู่ซ้ายอยู่แต่ในห้อง บ่มีป่าค่ะอยู่โรงเรียนบ่มีป่า อยู่ในป่าที่ยุงสิกัดเสือสิคาบพ่อ แม่นอยู่บ่ค่ะ
แม่ทุกคน
วาย A ant มด
อ่ะน้องเอ้ยพูดตามลูก
B bear หมี
พูดตามครู
C cat แมว D dog สุนัข
ตั้งใจค่ะ
E elephant ช้าง F frog สุนัขจิ้งจอก G giraffe ยีราฟคอยาว
ฟิล์ม
H hippopotamus ฮิปโป I ไอศครีมไอศครีม J
น้องคิตตี้ทำดีๆติ๊ตี้ตั้งใจหน่อยค่ะ
joker ตัวตลก J kangaroo จิงโจ้ L lion สิงโต M monkey ลิง N nurse นางพยาบาล O octopus ปลาหมึกยักษ์ P เพนกวินนกเพนกวิน Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย S sheep แกะ T tiger เสือ U umbrella ร่ม V van รถบรรทุก W whale ปลาวาฬ X Christmas วันคริสต์มาส Y yacht เรือท่องเที่ยว Z zebra ม้าลายเป็นคนตัวเอง
เออเก่งค่ะตบมือตัวเอง
Color สี red สีอะไร red สีแดง yellow สีอะไร yellow
ตอบค่ะใคร
สีอะไร yellow สีเหลือง
สีอะไรลูก
Blue สีฟ้า
กัปตันบ่
Green สีเขียว Orange สีส้ม
น้องคิตตี้ยกเท้าขึ้นทำไมลูกนั่งดีๆตั้งใจตอบค่ะ
Pink Pink สีอะไรอีกสีชมพู White
สีอะไรคะ
สีขาว Brown สีน้ำตาล Black สีหยัง เก่งจังเลยสีดำผมไม่ฟัน พอสามเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสารา สอเรือสี สอเสือ หอนหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่ากะยอออ่านฮอนกฮูกตาโต เห็นไหมฮอนกฮูกตาโตใครไม่นอนตอนกลางวัน